แต่เป็นรอยที่น่าจะเกิดจากความร้อนสูง คล้ายถูกตีตราด้วยเหล็กร้อน จนไหม้ลึกลงไปในเนื้อเขี้ยว ใจกลางของรอยนั้นมีสัญลักษณ์ที่ดูคล้ายลายเส้นของอะไรสักอย่าง แต่ก็ดูคล้ายแผนภาพของกลุ่มดาวในเวลาเดียวกัน เป็นรูปแบบที่เธอไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เหมือนรอยสักเลยคุณหมอ อินกระซิบเสียงสั่น แต่ใครจะไปสักให้หมูป่าได้ ลลิตารีบหยิบกล้องถ่ายรูปขนาดเล็กขึ้นมาบันทึกภาพรอยประทับนั้นไว้ทุกมุม ก่อนจะใช้มีดผ่าตัด ค่อยๆ เก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อบริเวณแผลกระสุน และผิวหนังใกล้ดวงตาใส่หลอดทดลองอย่างระมัดระวัง ในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามมากกว่าเดิม สัตว์ร้ายตัวนี้ไม่ได้แค่ป่วย แต่มันอาจเป็นผลผลิตจากบางสิ่งบางอย่างที่จงใจสร้างขึ้นมา เมื่อเก็บตัวอย่างเสร็จสิ้น คณะเดินทางก็รีบเคลื่อนตัวออกจากจุดเกิดเหตุทันที บรรยากาศของการเดินทางเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความตื่นเต้นในช่วงแรกถูกแทนที่ด้วยความระแวดระวังและความเงียบงัน ทุกคนต่างจมอยู่ในความคิดของตัวเอง กริดเดินนำหน้าด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอ แต่ประสาทสัมผัสของเขาตื่นตัวเต็มที่ ทุกเสียงใบไม้ไหว ทุกเงาที่เคลื่อนผ่าน ทำให้เขาพร้อมจะยกปืนขึ้นได้ทุกวินาที พวกเขาเดินลัดเลาะไปตามลำธารสายเล็กๆ เพื่อกลบร่องรอยและหาน้ำสะอาด เส้นทางเริ่มแปรเปลี่ยนจากป่าโปร่งเป็นป่าดงดิบที่รกทึบ แสงแดดแทบส่องลงมาไม่ถึงพื้น ต้นไม้แต่ละต้นสูงใหญ่ราวกับยักษ์โบราณที่ยืนเฝ้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มานานนับพันปี หยุดก่อน คำผงที่เดินนำอยู่ข้างกริดยกมือขึ้นเป็นสัญญาณ พรานเฒ่าย่อตัวลงช้าๆ สายตาจับจ้องอยู่ที่พื้นดินโคลนริมลำธาร กริดทรุดตัวลงตามทันที